อ๋อ
ยุ่งอะค่ะปกติเซลล์ลูกค้าเยอะ
โอเคครับไม่เป็นไร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะดูรถก่อนไหมครับ หรือว่า
ดูรถก่อน
ดูรถก่อนโอเค ตัว สองพันยี่สิบสี่ จะอยู่ซ้ายมือสีดำนะครับ ส่วนตัว สองพันยี่สิบสาม จะอยู่ขวามือสีขาว
เอามาเทียบกันเลยเหรอเอามาโชว์ตรงสองตัว
อ่ะใช่ครับ อันนี้คือ ลูกค้าบอก ใช่ครับ ลูกค้าจะดูก็คือเตรียมให้เลย
เออดีเลยเนาะ
เอาสีขาว เอาสีขาวสีดำแยกชัดเจนเลย
ต้องเดินไปข้างหลัง
ครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไต่หากุญแจแป๊บหนึ่ง
ถ้าเอาสีขาวมาโชว์จะดีมากเลย
ก็ ถ้าสีขาวจะเป็นขาวเดียวกัน
ว่าตั้งใจเอาสีขาว
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอากุญแจให้แป๊บหนึ่ง
นี่
จะเป็นลูกค้าที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ เมื่อกี้เรายกกล้องขึ้นมาก็จะเขินๆหน่อย <laughs> ลูกค้าจะดูตัว Z สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เก้าสามเก้า กับ เก้าหนึ่งสี่ นะ ราคา
ไม่บอกหรอกว่า
ก็ตัวนี้จะเป็น สองพันยี่สิบสี่ ครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ
ครับ
นี่เนาะ
เป็นแบบนี้เลย
นี่ไงเบาะที่เปลี่ยนใหม่
เบาะตัวถ้า สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ มันก็จะมีลวดลาย
ค่ะ
จะมีตัวลายเป็นรูระบายอากาศให้
อืม อ๋อเป็นรูระบายอากาศ
ครับก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแต่ว่าถ้า
แล้วหน้าจอมันก็ใหญ่กว่าเดิมใช่ไหม
ครับ ตัวหน้าจอ หน้าจอกลางจะเป็นหน้าจอ เก้า นิ้ว ครับ
อ๋อ
ส่วนหน้าตัว สองพันยี่สิบ
สาม
สาม จะเป็นหน้าจอกลาง เจ็ด นิ้ว
เจ็ดนิ้ว
ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู
ดูข้างในพ่อ
เปิด นั่งได้ครับ นั่งได้เลย นั่งได้เลย
พ่อ อ๋ออันนี้ดีไซน์มันไม่มีตรงเหมือนตรงนั้น
ถ้า ใช่ จะไม่มีตัวตัวเพชร
เออตัวเพชร
ตรงข้างประตู ครับ แล้วก็ตัวเบาะมันก็จะไม่มีตัวรูระบายอากาศ
นี่ไงเห็นไหมหน้าจอมันก็เล็กกว่านี่ข้างบนเป็นสีสี
ตัวในด้านประมวลจะเป็นสีเทาครับ
โอ้เอาตัวสีเทา
ตอนนี้เราก็ตื่นเต้นมากเลยนะทุกคนว่าลูกค้าจะรับเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม หรือว่า สองพันยี่สิบสี่ ดี
ไม่แต่ตัวนั้นมัน อันนี้เบาะสวยนะเบาะนั้นมันระบายอากาศแม่ไม่อาบไปดูก่อน
ไปดูได้เปิดดูข้างหลังสิ
อ๋อนี่เป็นสีแดง
ก็เหมือนกันหมดเลยข้างใน
ใช่
แต่สีขาวสวย
ต้องไปเพิ่มดูเอา
แล้วก็ภายในเนาะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็หลักๆแล้วไฟหน้าก็ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย โคมไฟ พวกไฟเลี้ยว ไฟ
มันดุเพราะสีดำ
ไฟเลี้ยว ไฟ แอล อี ดี ก็คือมันจะอยู่ด้านใน นะครับ แต่ว่าถ้าตัว สองพันยี่สิบสาม ก็ จะแยกไฟเลี้ยว
ดูในยูทูบ ก็
ไฟ หน้าชัดเจน
มันทำให้ถ้าไฟสองชั้น ทำให้ความสูงมันสูงนะ
ไม่หรอก นี่เนี่ยเห็นไหมมันมี
ราคาจะปรับเพิ่ม สองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเป็นตัวของปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ถ้าเป็น สองพันยี่สิบสี่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน
ไม่มีส่วนลดอะไรอ่ะ
ใช่ มันก็จะมีส่วนลด เดี๋ยวส่วนลดเขียนดูให้บาง
ใช่ไหม
บางทีเล็ง สองพันยี่สิบสี่ ไว้เจอส่วนลดอาจจะชอบ สองพันยี่สิบสาม ก็ได้ <laughs> ลองเข้าไปนั่งก่อน ลอง ลองดูก่อน ดูรถให้พอใจก่อนครับ
เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ดีไซน์มันเท่กว่า
ดีไซน์ต่างกันเล็กน้อยครับผม แต่เบาะคูแม็กมีมาให้เหมือนกัน
ขึ้นไปนั่งดู
นั่งได้ครับ นั่งได้
พ่อขึ้นไปนั่ง
เห็นไหมทุกคนมันดูเท่กว่า
เหมือน เหมือนทางลูกสาว
ก็ก็ข้างบนนี่ก็สีดำใช่ไหมคะ
ครับ ถ้า ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ ข้างบนจะเป็นสีดำครับ แต่ถ้าเป็น สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นสีเทา
มีความแตกต่าง
ครับครับ ชอบตัวไหน
อันนี้บ่ออะไร
ตัวนี้เป็นเบาะคูแม็กสีดำครับผม เป็นเบาะหนัง
เอาเบาะหนังหนูชอบเบาะหนัง
เบาะหนังทั้งคู่เลย เบาะหนังทั้งคู่เลย หนูชอบตัวไหน
เบาะหนังครับ
คันนี้หรือคันโน้น
คันนี้
เออดีมาก
คันนี้
เขาชอบสีดำผู้ชายแต่แม่ชอบสีขาว
ออกสีดำ
แต่เรากันเลยเถียงกันแม่จะเอาสีขาว
หรือว่า หรือว่าจะเอาสีดำคัน สีดำ สีดำคัน สีขาวคัน
โอ้โห
เอา สองพันสองพันยี่สิบสาม
คะ
สีขาวเนาะ สองพันยี่สิบสี่ สีดำนี่ไง
รางวัลที่หนึ่งก่อนนะคะ เอาเอาสองพันเลย
ออกไปก่อน ซ้อมถูก ซ้อมถูกไว้ก่อน
เอาไป
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลูกค้า อ่า จะชื่อทางเฟซใช่ไหม ก็จะเป็นคุณนนนี่นะครับ ของคุณพี่นนนี่เนี่ย ก็จะมาจากประโคนชัยนั่นเอง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะจำหน่ายแบบสิ่งที่เราชอบมากนั่นคือลอตเตอรี่ <laughs> ลูกค้าขายหวยเซลล์ชอบชอบ <laughs> หมดไปเยอะแต่ละงวดนะครับ ก็ดูทางลูกค้าก็เอ็นเอียงไปทาง สองพันยี่สิบสี่ นั่นแหละครับ แต่ลูกค้ายังไม่ได้เห็นโปรโมชั่นทั้ง สองพันยี่สิบสาม เหลือไม่กี่คันนะครับ เหลือน่าจะเหลือไม่กี่คัน สองสามคันเองมั้งรุ่นนี้
สีดำสีสีดำนี่ต้องบวกเพิ่ม
สีดำจะถูกกว่าสีขาว เจ็ดพันบาท
อ๋อ แล้วอะไรนะเก้าเก้าแสน
เก้าแสนถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาท
ไม่ในเกียร์ออโต้
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะปรับขึ้นอ่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวเดี๋ยวลืมผมลืมราคาเกียร์ออโต้
จำจำได้อยู่ประมาณเก้าแสนหกหมื่น
อ่าใช่ประมาณนั่นแหละเก้า
เจ็ดพัน
อ่าสองหมื่นห้าเก้า
แต่ไม่รู้ว่าบวก
เก้าสี่เก้าต้องบวกอีกสองหมื่นห้า ก็จะเป็นเก้าหกเก้าเจ็ดประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต่ายให้ทีหนึ่ง
เท่ แล้วบวกสีเจ็ดพันหรือยัง
ถ้าเป็นสีขาวกับสีถ้าเป็นสีดำสีบอลอะไรคือไม่ต้องยกเว้นแต่สีขาวต้องบวกเพิ่มอีกเจ็ดพัน
มันขึ้น ต้องบวกอีก
ครับ
ก็สีขาวบวกเพิ่ม
คือเขาจะตั้งมาจากโรงงานเลย
แต่ยังไงแม่ก็ชอบ คันนี้ เป็นเป็นเพราะว่าเราชอบสีขาว
ชอบคันนี้ ชอบเป็นคนชอบสีขาว
เราชอบสีขาว
ถ้าให้มันเข้าข้างก่อนเห็นไหมนี่มันเท่กว่า
เพราะว่า
เชียร์
เนี่ย เห็นไหมมันดูเท่กว่า
ลูกสาวก็ เชียร์ตัวใหม่อย่างเดียวเลย
ตามันมังกร
แค่นั้นน่ะตา
ไอ้นั้นตาเผือก
อ่า ลูกค้าศึกษาข้อมูลมาดีมากนะครับตามังกรกับตาเหี่ยว
นี่ไอ้นี่คือทางออกมาใหม่แล้ว
นี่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 
ข้างหลังสวยกว่า
ส่วนคุณแม่ก็ไป ชอบสีขาวอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบไปหลบๆดูสีขาวดีกว่า
เพราะเราไปขึ้นข้างข้างในนั้นเลย
อ่ะเดี๋ยวพ่อหนูเอาพ่อทำ
ตัวเล็กนั่งเออนั่งนั่งตรงนี้ก็ได้ครับเอากาแฟวันตินไหม เดี๋ยวเป็นเป็นน้ำเปล่าก่อนเนาะเดี๋ยวไปจ่ายน้ำเปล่าให้นั่งได้เลยครับนั่งได้เลย เดี๋ยวเราจะมาทดลองขับกัน
ยังไม่ถนัดยังไม่
ตื่นเต้นแล้ว
ก่อนนะ
ถนัดด้วย
ขับขับรถใหม่เลยตื่นเต้นเหรอ
ตะกะแตนด้วย
นี่แหละไอ้ขับ
แรงนะรุ่นนี้
คันที่ลูกค้าทดลองขับก็จะเป็นตัว V-Cross เกรด
ไอ้สี่คูณสี่ขับตัวเอง
M นะครับเพราะลูกค้าดูเป็นออโต้อยากลองเป็นออโต้ก่อน
ไอ้เขาจะลองขับสิ โอ้เหมือนตื่นเต้นเนาะขับรถใหม่ ใช้แต่รถเก่า เรานั่งกันสี่คนนะคิดดู
เออยังยังได้อะ
นั่งกันสี่คนได้อะแต่ถ้าคนเท่าแม่เนี่ย
นั่งได้แบบนั่งกันจุได้เยอะอ่ะ
สี่คนนี่
สบายเลย
นั่ง
สี่คน
สี่คนสวยเลย
นั่งได้เลยเนี่ยครอบครัว
หุ่นดีกันทั้งบ้าน
<laughs> กินดีอยู่ดีเลยทีนี้
นี่ถ้าหุ่นประมาณแม่สามคนแค่นั้นแหละมั้ง
จากจากเขานั่งสามคนเรานั่งสี่คน
ได้
เรานั่งสี่คน
นี่ไฟเบียดมากเลยนะแม่
โอเค เดี๋ยวแยกซ้ายแยกขวานิดนึงจะได้เห็นรถครับผม โอเค มองกล้องนะ สวยมากครับ มุมนี้สวยมากเลย อ่ะโอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองกดไลค์ให้หน่อยครับ หนึ่งสองโอ้ยสวยมากเลย เดี๋ยวขอเซลฟี่ด้วยหนึ่งรูปนะ ได้โอเคอ่ะอีกหนึ่งรอบอ่ะโอเคหนึ่งสองหนึ่งสองเดี๋ยวขอเซลฟี่หนึ่งรูปนะมองกล้องนะครับ โอเคครับหนึ่งสองครับกดไลค์หน่อยครับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค สวยมากครับผม